อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ โดยสถานการณ์ท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างมาเลและชาวมาเลเซียนะคะ ต่างก็แวะซื้อส้มโชกุนเบตง ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผลไม้ประจำถิ่นอำเภอเบตงนั่นเองค่ะ ที่สวนส้มช้างโชกุนเบตงค่ะ บ่อน้ำร้อนเบตง หมู่ที่สอง ตำบลตาเนาะเมเราะอำเภอเบตง จังหวัดยะลา บรรดานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซีย ที่เดินทางมาเที่ยวอำเภอเบตง ต่างก็แวะซื้อส้มโชกุนเบตง ซึ่งเป็นซอฟต์พาวเวอร์ผลไม้ประจำถิ่นอำเภอเบตง กลับไปฝากญาติพี่น้องจนกลายเป็นสินค้าขายดี โดยทางสวนนะคะมีบริการขายส่ง ขายออนไลน์ไปทั่วประเทศไทยค่ะ โดยนางสาวอภิสราชินโชติพันธ์นะคะทายาทสวนส้มโชกุนช้างบ่อน้ำร้อนเบตง ก็ได้กล่าวนะคะว่าสวนส้มโชกุนช้างบ่อน้ำร้อนเบตง เป็นสวนส้มโชกุนเจ้าแรกของอำเภอเบตง มีการปลูกต้นส้มโชกุนถึง หนึ่งหมื่น ต้น ปลูกบนพื้นที่ภูเขาสูงชันโอบล้อมด้วยธรรมชาติขุนเขาในเนื้อที่กว่า สามร้อย ไร่ โดยในช่วงเทศกาลปีใหม่จะมีวันหยุดยาว มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาวมาเลเซียค่ะ เข้ามาอำเภอเบตงเป็นจำนวนมาก เข้ามาเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ อย่างสวนไม้ดอกเมืองหนาวอุโมงค์ปิยมิตร ซึ่งต้องเดินทางผ่านสวนของตน จึงได้เปิดขายส้มโชกุนที่บริเวณหน้าสวน เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ชิมส้มโชกุนสดๆ ที่เพิ่งเด็ดจากต้น พร้อมคัดสรรส้มที่มีคุณภาพ เมื่อมาถึงเบตงนะคะ ต้องมาลองชิมส้มโชกุนเบตง ซึ่งรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
สำหรับส้มโชกุนครับเป็นส้มเขียวหวานชนิดหนึ่งที่เกิดจากการผสมพันธุ์ระหว่างส้มบางมดกับส้มจีนบิก้า ซึ่งมีคุณคุณลักษณะผิดแปลกไปจากส้มเขียวหวานทั่วไป มีแหล่งกำเนิดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลา เป็นแหล่งปลูกส้มโชกุนที่มีคุณภาพดีที่สุด เพราะมีลักษณะพิเศษเป็นพื้นที่ราบสูง ภูเขาสลับซับซ้อน เป็นดินร่วน อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด องศา อากาศเย็นสบายครับ ส้มโชกุนเบตงเป็นส้มที่มีรสชาติดี มีลักษณะเด่นหลายประการ คือผลใหญ่ ผิวสีเขียวออกเหลือง เปลือกผลสุกมีกลิ่นฉุน เปลือกล่อนปอกง่าย สีเนื้อมีสีส้มเข้ม รสหวานอมเปรี้ยว มีกลิ่นหอม ไม่มีกาก
ค่ะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถจะติดต่อหรือว่าสั่งซื้อส้มโชกุนได้ที่เพจสวนส้มช้างโชกุนเบตง บ่อน้ำร้อน หรือโทรไปที่หมายเลข ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า แปด เก้า ศูนย์ ค่ะ